สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอาใจสำหรับเพื่อนๆที่ชอบต้นไม้ดอกสีเหลืองที่ออกดอกตลอดปีกันบ้างนะคะ วันนี้นำเสนอค่ะต้นบานบุรีนะคะ แคระด่างนะคะ ปกติต้นบานบุรีอะค่ะเขาจะมีสีเหลือง สีชมพูหรือว่าสีม่วงนะคะ แต่ว่าพันธุ์นี้ค่ะเป็นต้นบานบุรีด่างนะคะ ต้นเขาจะเล็กออกมานิดนึงค่ะ เขาใช้ปลูกเป็นไม้ประดับเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ เพื่อนๆจะให้ดูนะคะ ความด่างใบเขาจะเป็นสีเงินเงินค่ะ แล้วก็จะมีความด่างที่เป็นสีเขียวบ้างเล็กน้อยนะคะ ใบจะออกเป็นขาวออกเงินเลยนะคะ แล้วก็มีสีเขียวแซมในความด่างบ้างเล็กน้อยนะคะ จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็มีชื่อว่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นใบด่างแบบนี้เลย มีสีเขียวแซมนิดหน่อยค่ะ นอกนั้นก็จะมีสีเขียวอ่อนหรือว่าคล้ายๆสีเงินนะคะ ต้นบานบุรีค่ะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดชอบน้ำนะคะ ปลูกได้ครั้งเดียวค่ะ ออกดอกให้เราตลอดทั้งปีเลยนะคะ มีผลผลิตให้เราตลอดเลยนะคะ แล้วข้อสำคัญค่ะ ต้นบานบุรีนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีแมลงศัตรูพืชค่ะ เพราะว่าดอกเขาหรือว่าใบเขาอะค่ะเพื่อนๆ เขาจะมี เขาจะมียางสีขาวๆนะคะ เพื่อนๆ เขาจะมียางสีขาวๆออกมา อย่างเห็นไหมคะ อันนี้ด่างฮาร์ปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราลองเด็ดใบเขามาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีเป็นยางสีขาวๆออกมา แต่บานบุรีอันนี้นะคะ ตัวใบอะค่ะ ไม่เหมือนกับบานบุรี ต้นใหญ่ที่สีม่วงที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์แคระแล้วก็เป็นไม้ด่างด้วยนะคะ ใบเขาจะกรอบแล้วก็ไม่มีขนนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความเขียวฮาร์ปนะคะ ความเขียวเป็น เป็นใบฮาร์ปเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ความเขียวเป็นใบฮาร์ปที่แบบว่า ฮาร์ปครึ่งใบเลย แต่โดยมากอะค่ะ จะเป็นใบก็จะเป็นลักษณะของใบสีเงินซะมากกว่านะคะ ก็จะคล้ายๆกับพุดเงินนะคะ บานบุรีก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบอาต้นไม้สีเหลืองที่ว่าเขาจะปลูกครั้งเดียวค่ะ มีออกดอกให้เราตลอดไปเลยนะคะ ไม่ต้องปลูกซ้ำเลยค่ะ เขาก็จะมีดอกให้เราตลอดทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ด่างหรือว่าการตัดแต่งพันธุกรรมลักษณะเนี้ยค่ะ เขาก็จะแบบว่า เอ่อ ความแข็งแรงความคงทนเขาก็จะน้อยกว่า แล้วก็เขาก็จะเป็นพันธุ์ที่ดอกเล็กด้วยนะคะ วันนี้มีนา Channel ค่ะ ก็ฝากต้นบานบุรีด่างแคระเหลืองนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ